เชื่อฟังผู้แบ่งปันผู้ เทศนาอาจารย์ครูบาอาจารย์ต่างๆหรือพี่เลี้ยงของเราในการที่เขาได้สอนแล้วก็สร้างชีวิตของเรานะคะเราอธิษฐานด้วยกันค่ะ เอเมนเราขอบคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่งสำหรับถ้อยคำแล้วก็พระวจนะคำของพระเจ้าที่ยืนยันกับเราอีกครั้งว่าเป็นถ้อยคำที่เป็นจริงและเป็นถ้อยคำที่มีชีวิตและพระองค์ทรงให้พระวจนะคำพระคัมภีร์เป็นคู่มือในการดำเนินชีวิตของเราเพื่อจะดำเนินชีวิตตามถ้อยคำดำเนินชีวิตตามพระวจนะคำของพระเจ้ามีชีวิตที่เป็นไปตามแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นขอให้เราได้มีชีวิตแห่งการถ่อมใจยอมจำนนแล้วก็เชื่อฟังครูบาอาจารย์พี่เลี้ยงของเราในการที่เขาได้สอนแล้วก็สร้างเราผ่านถ้อยคำและพระวจนะคำของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นขอให้เราได้มีวิญญาณแห่งการยอมจำนนต่อพระวจนะคำของพระเจ้าผ่านพระวจนะคำของพระเจ้ามากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันเพราะพระคำของพระเจ้าเป็นถ้อยคำที่มีชีวิตในการที่จะเติมเต็มแล้วก็เสริมสร้างชีวิตของเราฝ่ายจิตวิญญาณให้ชีวิตของเราอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นเราขอให้ชีวิตของเราอย่าเป็นคนที่ดูหมิ่นหรือว่าร้ายต่อผู้นำผู้รับใช้ของพระเจ้าแต่ขอให้เรานั้นมีวิญญาณแห่งการเชื่อฟังและกระทำตามมากขึ้นเราขอบคุณพระองค์เราอธิษฐานด้วยกันในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนค่ะพระเจ้าอวยพรเราจะอ่านหัวข้อต่อไปกันเลยนะคะ